แต่ปึ้มสอนี่คือมีแต่แบบว่ายังบ่ทันได้เลยเนาะ
โดย
อืม คือถ้าหากว่าได้มีเงินน้องถ้าว่ามีเงินนี่คือสิเอาไปซื้ออันใดก่อน
ซื้อเสื้อ
ซื้อเสื้อบ่
โดย
โอ้สิ้นได้ซะ สิ้นนี่
สิ้นก็ยังบ่รู้
โอ้ยังบ่ทันมีบ่เอาตัวเก่าหั้นได้ติ
โดย
โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อน้องพ่อพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับบ่จิตอยู่ในช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกจังใดจังหนึ่งนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้เนาะ คือทางอ่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองน่ะอยู่เฮือนอ่าว่าสิแต่งตัวไปเวียกไปงานนั่นล่ะ ก็คือมื้อนี้น่ะมีข่าวดีกับทางอาน้องส้มเพิ่น อ่าเพราะว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองนี่แหละเพิ่นฝากเงินฝากคำมาให้ทางบ่จิตเองจำนวนหนึงพอให้เพิ่นอ่าซื้อในอยู่ในกินก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วก็สิมาถามไถ่น้องว่าไปโรงร่ำโรงเรียนเนาะอ่าเพิ่นไปแบบใดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าค่าเทอมเพิ่นเอาส่ำใดอยู่บ้านเฮาเนาะพ่อพี่น้อง เอาจังใดก็ดีใจนำน้องเพิ่นจังใดก็กราบขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆเด้อเนาะโอเคเนาะพ่อพี่น้องจังใดก็ไปติดตามรับชมนำกันได้เด้อเนาะพ่อพี่น้อง เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือสีประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> อันนี้ก็ต้นไม้เนาะพ่อพี่น้องต้นคูนเด้อ่าต้นคูน อ่าบ่จิตเองก็พูดแหละอ่ายังบ่ทันได้ทางออก อ่าหากบ่ได้ก้นออกบ่หรอกพี่น้องเอ้ยบางทีก็สิเฮ็ดให้มันเป็นหุ่มเนาะแล้วก็สิก่อกำแพงขึ้นนั่นแหละอ่าพูดแหละพี่น้องเอ้ยอ่าบัดมีเงินมีคำพูดแหละ ก็คือสิบ่หลายหรอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าบล็อกบ่จิตเองก็มีแล้วเนาะหลายเติบพี่น้องเอ้ย ก็น้องเพิ่นน้องส้มเพิ่นก็คือว่าเดี๋ยวเนาะพ่อพี่น้องเบิ่งสิมาถามเพิ่น ว่าไปโรงร่ำโรงเรียนนี่ไปมื้อใดกันแท้เนาะพ่อพี่น้องอ่าก็เป็ดไก่คือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าอยู่ในช่วงตอนเช้าๆนี่บ่จิตเองก็คือว่าได้พาไปเวียกแน่เนาะอ่าทางน้องเพิ่นก็ อ่าอยู่เฮือนมื้อนี้ก็ได้เดี๋ยวสิเข้าไปหาน้องเพิ่น <laughs> เอาน้องสบายดี
โดย สบายดี
สบายดีสบายดีเนาะพ่อพี่น้อง อ่ะคือสิอ่าประมาณนี้แหละ อ่าตัวบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
บ่ เพิ่นบ่ได้ไป
เอ่อมื้อใดเพิ่นเข้ากันแท้เนาะ
มื้อวันจันทร์
มื้อวันจันทร์บ่
โดย
มื้อนี้มื้อวันศุกร์บ่
แม่น
มื้อนี้มื้อวันศุกร์เนาะพ่อพี่น้องมื้อวัน มื้อวันจันทร์ มื้อวันจันทร์นี่คือเข้าแบบจริงๆจังๆเลยแม่นบ่
โดย
โอ้เป็นจังได๋ปึ้มสอได้ใช้ได้เบิดแล้วบ่
ยัง
ปึ้มสอก็ยังบ่ได้อยู่
โดย
เอ้าเนาะหาปึ้มสอก็บ่ได้ อ่าแต่ว่าเสื้อนี่เป็นจังได๋คือได้ยินข่าวว่า ไปเอาหายืมขององค์ของอ้ายแม่นบ่เอาของเก่าอ้ายบ่
โดย แม่น
<laughs> แม่บ่ให้ไปแม่นบ่
แม่น
เออแม่บ่ให้ไปได้แต่ว่าอยากไปแม่นบ่
โดย
อืมอยู่มมสอง
มสอง
มสองบัดนี้เนาะ
โดย
อืมไก่พี่น้องเอ้ย <laughs> เสียงไก่แซวอยู่เนาะอ่าในนี่แหละอ่าบ่ได้มีแต่ไก่บ่จิตคนเดียวหรอกพี่น้องเอ้ยอ่าไก่บ่จิตน่ะเป็นไก่แบบว่าอ่าเจ้ๆได้ไก่เตี้ยนะแต่ว่าไก่โอกน่ะเป็นไก่กันนะของทางอันน่ะน้องสมเพิ่นนำเนาะ
โดย
อืมในนั่นแหละคือมื้อนี้เด้อมีอันน่ะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
โดย
ฝากเงินมาพอให้ซื้อในอยู่ในกินมื้อนี้ก็ได้
โดย
ดีใจอยู่บ่
โดย
<laughs> ดีใจว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคืออ่าไปโรงเรียนนี่เป็นจั่งใดแบบว่าค่าเทอมเพิ่นเก็บเท่าใดค่าเทอมน่ะ
ค่าเทอมเพิ่นก็เก็บประมาณแสนเจ็ด
แสนเจ็ดบ่
โดย
อ๋อแสนเจ็ดนี่คือตลอดตลอดปีเลยแม่นบ่เพิ่นเก็บเทื่อเดียวนี่เนาะ
โดย โดย
เออปีหน้าก็เก็บอีกแบบใหม่แม่นบ่
แม่น
เออคือเราเข้าอันน่ะที่แรกนี่แสนเจ็ดเนาะ
โดย
แสนเจ็ดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคือการไปได้สาขี่รถจักรไปเองหรือว่า
รถใหญ่เพิ่นมาส่ง
ขี่รถใหญ่บ่ มันเป็นรถโดยสารนั่นบ่
โดย
อ่าเป็นรถโดยสารพี่น้องอ่าเดือนหนึ่งเพิ่นเอาเท่าใดนั่นก็
เดือนหนึ่งเพิ่นเอาแสนห้า
แสนห้าบ่ตอนนั้น
โดย
โอ้เอ้าบ่จิตได้ยินผิดเนาะตอนนั้นตอนนั้น <laughs> โอ้ที่แท้แบบว่าอ่าไปโรงเรียนนี่ค่ารถนี่เพิ่นเอานะแสนแสนห้า
โดย
แสนห้าต่อเดือนเนาะ
แม่น
เดือนหนึ่งแต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่เราขี่รถเพิ่นนี่เราต้องเสียเงินให้เพิ่นแสนห้า
โดย
อืมแสนห้าเนาะพ่อพี่น้องเป็นเงินบาทก็สิอยู่ในประมาณอ่าสองร้อยสองร้อยกว่านี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าจากที่บ่จิตเบิ่งนี่ก็ได้ <laughs> เรทเงินก็คือขึ้นลงๆพี่น้องเอ้ยบ่จิตเองก็ได้แบบอ่าบ่อ่าบ่แม่นปานใด <laughs> เออแต่ว่าคือน่ะค่าเทอมนี่เพิ่นว่าว่าอ่าเก็บเดือนละเอาแม่นอ่าเก็บอันน่ะค่าเทอมอ่าแสนเจ็ดเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าให้เพิ่นแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ทันให้เลยแม่นบ่
โดย
อืมหมู่ได้ให้แล้ว
ยัง
หมู่ก็ยังบ่ทันให้
โดย
อืมเวลาอ่าไปโรงเรียนเนาะพ่อพี่น้องโอ้ไกลก็ได้แต่ปึ้มสอนี่คือมีแต่แบบว่ายังบ่ทันได้เลยเนาะ
โดย
อืมคือถ้าหากว่าได้มีเงินน้องถ้าว่ามีเงินนี่คือสิเอาไปซื้ออันใดก่อน
ซื้อเสื้อ
ซื้อเสื้อบ่
โดย
โอ้สิ้นเด้ซะสิ้นนี่
สิ้นก็ยังบ่รู้
โอ้ยังบ่ทันมีบ่เอาตัวเก่าหั้นได้ติ
โดย แม่น
อืมสิ้นน่ะตัวเก่าเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าคืออันน่ะทางเสื้อนี่เราต้องได้เปลี่ยนเนาะมันเป็นเสื้อขาวเนาะ
โดย
อืมมันเป็นเสื้อขาวเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหากมื้อนี้เป็นจั่งใดอยู่เรือนเอาน้องช่วยแม่มื้อนี้
โดย
เออนั่นเด้เนาะพ่อพี่น้องอืมประมาณ จักเดือนแล้วก็น้องนะ
สามเดือน
สามเดือนบ่
โดย
คันว่า อ่าแบบนี้เด้อน้องอ่าคันแบบ อ่ายามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอ่าน้องไปโรงงานโรงเรียนแบบนี้เด้ซะสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบใด สิอยู่เรือนบ่
อยู่เรือน
น้องอยู่เรือนบ่
โดย
อืมพ่อกับแม่อยู่นาบัดนี้
โดย
อยู่เรือนกับไผบัดนี้
คนเดียว
อยู่เรือนคนเดียวเลย
โดย
เออต้นแสดงว่าลูกหนึ่งเข้าเอง
โดย
โอ้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าแนวนี้แหละเด็กน้อยเนาะพ่อพี่น้องจักปีก็สิบ
สิบสาม
สิบสามบ่
โดย
สิบสามปีเนาะพ่อพี่น้อง อ่ายามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพ่อกับแม่ไปอันน่ะ นอน อ่าให้นอนนา นอนเรือนคนเดียว นึ่งข้าว <laughs> นึ่งข้าวคนเดียวเนาะว่าได้ก็ได้ อืมแต่ว่าเรื่องเงินเรื่องเงินนี่บัดเวลาเงินเบิดนี่ แสดงว่าต้องได้อ่าไปเอาอยู่นานะแม่
โดย
ขอได้เนาะขอนะแม่หาไกลเด้พี่น้องเอ้ยไกลครับอยู่นานะ แต่ว่า คือทางอันน่ะน้องนี่แบบใดอ่าแต่ละมื้อนี่ ปีกายนี่ เอาเงินติดถุงแต่ละมื้อนี่ อ่ามื้อละเท่าใด
เทื่อละสิบพัน
มื้อละสิบพันบ่เออแต่ก็ซื้อคุมื้ออยู่บ่สิบพันน่ะ
โดย บางเทื่อก็บ่ได้ซื้อ
บางเทื่อก็บ่ได้ซื้อบ่
แม่น
เออ โดยโดย นั่นแหละน้องพ่อพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็บ่ได้ซื้อแต่ว่าแบบคือของกินนี่เราเอาไป เอาไปเองแม่นบ่ ห่อข้าวพร้อมบ่
โดย
ห่อข้าวพร้อม โอ้สิรถไถค่าแล้วพี่น้องเอ้ย ค่าบนห้องอะเนาะพ่อพี่น้อง นั่นเด้ อ่ากำแพงบ่จิตก็ยังบ่ทันเฮ็ดเพราะว่าเอาหาต้นยำอ่า มันแห้งมันหมั่งก่อนเนาะพ่อพี่น้อง อ่ามีแต่เอาอันน่ะ อ่าใส่อันน่ะพุ่มไม้กับอันน่ะ ลักหัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเล็กๆน้อยๆเนาะอืม เอ้านั่นแหละแต่ว่ามื้อนี้น่ะกินข้าวกับหยังตอนเช้ากินแล้วบ่
กินกับปลาอ้ายมาให้
กินกับ กินกับปลาอ้ายมาให้ อืม มีแต่ว่าคัน อ่ามีเงินไป มีเงินแล้วก็คือสิแบบว่าให้อ้ายพาไปบ่
โดย
อ้ายพาไป แต่ผู้เป็นแม่นี่คือสิไปบ่ได้แม่นบ่พาไปบ่ได้บ่
โดย คาน้อง
ค่าน้องแม่นบ่
โดย
อืม นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ เสียงก็ อ่ายังแบบว่าบ่แจ้งปานใดเด้อเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าบ่จิตเองก็ยังบ่ได้ใช้ไมค์ดอกอ่าเพราะว่าบ่มีเนาะ อ่าน้องเพิ่นก็บ่ค่อยนำแน่ อ่าพุ่นแหละก็นอนอยู่นี้เนาะอ่าเห็นบ่ คำว่าฝนตกมานี่ท่วมในเฮือนนี่ก็ได้แม่นบ่
โดย ปีกายนี้ก็ท่วม
ท่วม ปีกายนี่ก็ท่วมบ่
โดย
อืม ปีกายนี่น่ะปู่กับย่าเราน่ะเรานอนอยู่เฮือนเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าปีนี้น่ะโอ้เนาะอ่าอยากอ่าคือเว้าได้พี่น้องเอ้ยอ่า เย็นเบิดแหละเนาะ <laughs> แต่เก่าก็มีแต่เล่านี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเบิ่งอ่าเฮือนเบิ่งซาน อ่าปัดกวาดเฮือนซานแหน่อ่าเบิ่งไก่เบิ่งกาอุ่นน้ำเล่าพี่น้องเอ้ยปีนี้ก็ อ่าเราบ่อยู่ก็เฮ็ดจังไดบัดนี้ก็ได้มีแต่ลูกมีแต่หลานเบิ่งแยงกันเองเนาะพ่อพี่น้อง อ่ามื้อนี้ทางบ่จิตเองก็ อ่าถือเอาโอกาสนี้แหละมา อ่าถามไถ่ทางน้องเพิ่นอ่าแล้วก็อ่าถามเรื่องค่าหุงค่าเรียนอยู่บ้านเฮานั่นแหละ อ่า อ่าประมาณอันน่ะแสนเจ็ดเนาะพ่อพี่น้องคือเขาใหม่ๆแต่ว่ายังสิมีอ่าต่อๆไปอยู่ดอกเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเก็บอีหยังแม่นบ่น้องส้ม
โดย
อ่าอีหยังเฮาก็บ่จักดอกเนาะพ่อพี่น้องเอ้าเดี๋ยวทางบ่จิตเอง สิมอบเงินเนาะอ่าจำนวนหนึ่งเนาะพ่อพี่น้องเป็นเงินของทางอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ อ่าเพิ่น อ่ามอบอ่าให้ทางบ่จิตเองฝากว่าเอาไปให้น้องเพิ่นนี่เด้อเนาะอ่าว่าแล้วก็ที่แรกก็เพิ่นน่ะฝากเงินมาให้บ่จิตเองนะ ไปช่วยเหลือครอบครัวเขาเจ้าเนาะพ่อพี่น้องอ่าเหลือจากนั้น อ่าคือทางอันน่ะ ให้ทางน้องสมเพิ่นนี่เด้อเนาะเพิ่นว่า <laughs> ก็เป็นเงินจำนวนอันน่ะหนึ่งแสนเนาะพ่อพี่น้องที่ว่าบ่จิตสิได้มอบให้ทางอันน่ะน้องสมเพิ่น ทางน้องสมก็นุบเอาเด้ออ่าแล้วก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นอ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นเงินจำนวนหนึ่งแสนเนาะเอาน้องอ่าน้องสมเอา
โดย โดย ขอบใจเด้อ
เด้อเอาเอาเอามีแต่ว่า คันว่าบ่มีแนวซื้อก็เก็บแห่ถุงไว้ก่อนเด้อเก็บแห่ถุงไว้เพราะว่า
โดย
อ่าเงินนี่ก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิหาได้หั้นนะคือทางน้องนี่คันว่าไปโรงเรียนนี่กะอยู่ในประมาณจักมื้อนี่ หลายมื้อเติบบ่
โดย
<laughs> หลายมื้อเติบหนึงได้พี่น้องอ่ามีแต่ว่าประหยัดเอานี่แหละบางเทื่อบางทีก็ อ่าเงินหนึ่งแสนนี่เนาะพ่อพี่น้องถ้าหากว่าพ่อกับแม่เพิ่น ไป อ่านอนไร่นอนนา อ่าคือสิแบบว่าใช้ได้หลายมื้ออยู่คือสิบ่ได้ไปอ่า นาน้ำพ่อน้ำแม่หลายมื้ออยู่ อ่าแต่ว่าอยู่ในช่วงยามเกี่ยวข้าวนี่ก็ อยากยากๆแน่แหละเนาะ
โดย
อืมจากอันใดแล่นนำมานาน้องที่ว่า ย้านอ่าแม่อยากเฮ็ดเวียกนำพ่อ จากอันใดสิแล่นนำไปโรงเรียน <laughs> เอ้ยเนาะ เพราะว่าคือทางอันน่ะอยู่ อยู่เฮือนนี่คือทางน้องสมนี่เพิ่นเป็นผู้ที่ว่าใหญ่เลยพี่น้อง อ่านอกจากนั้นก็อ้ายก็ไป มีลูกมีเมียแล้วเนาะอ่าอีกคนหนึ่งเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทย แต่ว่าก็เด็กน้อยคือกันพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นอ่าบ่ดึดบ่เดินกับอ่าน้องสมปานใดนี่แหละ อ่าเพราะว่า ไปก็ไปนำมานาพี่น้องดอกเนาะสน้องสม
โดย
เด็กน้อยคือกันพี่น้องเอ้ย เอา จังใดก็คือว่าเด้อน้องสมเด้อ
โดย
อ่าตั้งใจเรียน
โดย
อ่าตั้งใจเรียน อ่า จังใดก็อ่ามีแต่น้องชมเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยบางเทื่อบางทีก็ปลุกเนาะอ้ายดอกไผ่ในเฮือนนี่มันน่ะนะอ่าสวยเลยยังบ่ทันได้น่ะมอดว่าเอิ้นตลอดพี่น้องเอ้ยอ่ามีแต่ว่าพุ่นแหละกังกนุ่งตนแรงเนาะอ่าคันแบบว่าบ่าวมาคำท่านแบบว่าอ้ายมาคำกะอ่าเบิ่งไก่เบิ่งกานํเนาะ
โดย
อืมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอ้าก็ก่อนอื่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหาเป็นเงินจำนวนก้อนแรกที่ว่าได้รับอ่าจากที่ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยได้นี่เนาะ เอ
โดย
อดีใจบ่
โดย
ดีใจเนาะอ่า <laughs> เบิ่งดูอ่าขอบบุญขอบคุณเพิ่นเป็นอยู่บ่อวยชัยพรให้เพิ่นดูเอ้อ
บ่เป็นแหละ
บ่เป็นบ่
บ่เคย
บ่เคยอ่ะลองเบิ่งน่ะยกมือขึ้นดูอ่ายกมือขึ้นแล้วก็อ่าขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายเด้อ
ขอให้อยู่ดีมีแฮ
ขอให้อยู่ดีมีแรง
ง อ่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่ให้มี
โดยสาธุสาธุเนาะอ่ามีแต่เฮียนเอาหั่นแล้วอ่า
โดย
ขอบมุกขอบใจเนาะอ่าสิว่าบ่เป็น <laughs> อ่ามื้อหน้าเว้าแบบนี้เด้อ
โดย
อ่าให้เฮียนเว้าแนวใดสิ่งที่ว่ามันนั่นน่ะดีก็เว้าไปโลดบ่ต้องอายมันแม่นแนวอายเนาะเพราะว่าเฮาได้ของจากทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าเฮาตอบแทนเพิ่นได้ก็เฮาก็เอาคำอวยพรนี่แหละตอบแทนเพิ่น
โดย
อ่าเชื่อว่าทางคณะ เอฟ ซี หลายๆท่านก็คือสิเข้าใจอยู่ดอกเนาะอ่าบ่ต้องอายคำว่านาของมกกบใจซื่อๆเนาะเพิ่นบ่เป็นพี่น้องบ่แม่นว่าเพิ่นอายดอกเนาะ
โดย
<laughs> เอาโอเคจังไดก็มีแต่ว่าเบิ่งน้องเบิ่งนมแล้วก็เฮ็ดกินช่วยแม่นำเด้อ
โดย
โอเคเนาะพ่อพี่น้องบ่จิตเองสิพาไปเวียกก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาโอเคน้องชมเอาสบายดี
โดย
อ่าสบายดีสบายดีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าแนวนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยไก่ก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มืดผ้ามืดฝนโอ้ยเนาะพ่อพี่น้องนี่เด้อ่า นี่เด้มืดมากแล้วพี่น้องพุ่นแหละเดี๋ยวบ่จิตเองสิออกไปอ่าข้างนอกและบัดนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ผิดพลาดประการใดบ่จิตเองก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะพ่อพี่น้อง เอาจังใดก็ขอให้ทาง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพี่น้อง